คุยกับใครวะ
คุยกับแฟนฉัน
แฟนบ้าแฟนบออะไรมีตอนไหนมีไง
แต่ว่าคนเนี้ย ที่เจอในเกมอย่ะ
วันเนี้ย จะมีผู้หญิงมาที่บ้านเรานะเว้ย มึงเชื่อได้เลยนะเว้ย
เฮ้ยแกดูนั่นดิ
เป็นพวกผู้ชายล่าแต้มอะแก ชอบนัดผู้หญิงที่เจอในเกมไปมีอะไรกันแบบเนี้ย
ผู้ชายล่าแต้มเหรอ
ไป ไป
เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ แกจะเกลียดน้องไม่ได้
แม่สนใจแต่ครอบครัวใหม่ของแม่ แล้วฟางล่ะฟางอยู่ที่ไหน ฟาง ฟางเกลียดแม่ฟางเกลียดแม่ที่สุดเลยอะ